ดีเจกฤษ ดีเจกฤษ ดีเจกฤษ
ทดสอบทดสอบทดสอบอ่ะวันนี้ก็ เป็นวันเกิดน้องเก็ตนะฮะลูกชายเสี่ยนุครับ อยู่จังหวัดนครปฐมสามพราน วันนี้ก็จะจัดเพลงประมาณสิบห้านาทีให้กับเขา นะฮะก็เขาโทรมาขอ ก็ จัดให้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อเอาเพลงลงก่อนแป๊บหนึ่ง สักครู่แล้วกันนะจ๊ะ วันนี้มาใน
Remembering me, discover and see all over the world. She's known as a girl to those who are free. The mind shall be key, forgotten as the past, 'cause history will last. God is a girl, wherever you are. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, whatever you say. Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, however you live.
วันนี้ วันนี้มาในชุดเอ่ออยู่บ้าน ไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้ใส่ชุดไอ้นี่ทำงานมาเปิด
She's only a girl. Do you
birthday น้องเกตด้วย
Can you receive it?
ดีเจกฤษ
เอฟ ซี สุรินทร์ด้วย วันนี้น้องสุนิสาด้วยนะทิสานะครับ
She wants to shine forever in time.
วันนี้มาดูด้วย
So driven, she's so
ปกติหนูชอบกดขำใน story พี่เหรอ
free. She wants you
ทั้งๆที่ลงพี่ลงไปก็
to feel
ไม่ได้เรื่องตลกอะไรเลย
like there is a sky illuminating us. Someone is out there.
วันนี้คนโสดด้วยคนโสดอยู่รู้อยู่หรือเปล่า
There is a rainbow for you and me.
ต้อนรับสมาชิกใหม่เลย
Sunrise eternity.
เอฟ ซี ที่มาใหม่ รบกวนกดหนึ่งมา
God is a girl, wherever you are.
เอฟ ซี ด้วยนะครับผม
Believe,
พี่ตังเม
can you receive it?
อะไรเนี่ยเปลี่ยนชื่อเฟซคิดถึงดีเจเหมือนเดิม
Do you believe it? Can you receive?
แล้วก็ทักทายด้วยนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมเยาวชนเลย
Do you believe it? Can you receive it? God is a girl, she's only a girl. Do you believe it?
ทักทายด้วยครับน้องน้องเกตด้วยนะครับผม
God is a girl, wherever you are. Do you
คนไหนพร้อมแล้วเตรียมตัวกดหนึ่งมาได้เลยนะครับ เอฟ
see?
ซี ณรงค์
God is a girl, whatever you say. Do you believe?
ห้าสิบห้า user นะ ครับ
Can you receive it?
นครสวรรค์นะครับ
Girl, however you live, do you believe it? Can you receive it? God is a girl, she's only a girl. Do you believe it? Can you receive it?
D J Kid.
วันนี้ น้องเก็ตชอบชุดนี้พี่ก็จัดให้ ชุดด้านล่าง เออ วันนี้ Happy Birthday น้องเก็ตด้วยลูกเสียนุโอ้โห เดี๋ยวลูกเสียนุครับสวนฝรั่งร้อยไร่
D J Kid.
อันนี้ เอฟ ซี ส่วนตัวฮะต้องจัดให้ ไม่จัดไม่ได้เดี๋ยวมีเครื่อง แล้วก็นิปเปิ้ลเขาเกลือด้วย จัดให้สิบห้านาทีนะฮะที่ขอมาโดยประมาณเนาะ เดี๋ยวสาวโสดจันทบุรีด้วยนะสอนลุงนะสอนลุง เออ โสดและเหงามีดีเจคนเดียวนี่แหละจ้ะ น้องแก้วก็มาจะมาปั่นอะไรดีเจวะ เออ พี่ถามตรงๆสนามบอลมีอะไรดีมีผู้ชายขอบคุณ
D J Kid.
หล่อและใจดีไม่มีที่ไหนแล้วหนู น้องเปียโนทักทาย เออ ทักทาย เอฟ ซี โซนสุรินทร์ด้วยจ้า เอฟ ซี พี่เกดคนสวยเอ้ยคนหล่อ เอฟ ซี นี่ปั้นเขาเกลือด้วย ชมรมรถซิ่งนะครับผม ดีเซล พัชรีทักทายด้วย เราหมดผมก็ไม่มีจะกินเหมือนกันละ <laughs> เสียนิกนี่เสียนิกกินทุกวันเลย
D J Kid.
คนโสดใส่หัวนะครับผมไม่มีผัวทักแชทมาหาดีเจ เอฟ ซี จังหวัดตราดด้วย เอฟ ซี อะไรทางนครปฐมด้วย เชิญเชิญเชิญบุญ หาอะไร อะไรเนี่ยทานอะไรยังครับดีเจยังไม่ได้ทานเลยเราต้องเป็นโนมาป้อนเนี่ยช่วย เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ Happy Birthday ด้วยเนี่ยครับผมเอ่อ ทีมงานลั่นทุ่งเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับผมน้องส้มเย็นๆด้วย แล้วก็ เอฟ ซี จากนครปฐมต้อนรับเลยอุตรดิตถ์ทักทาย สิงห์บุรีทักทาย
ดีเจกิจ
เป็นโสดเหรอ ลบเพื่อนพี่ได้เลยครับ เออ แชทพี่ไม่ใช่มะขามครับ ไม่ต้องดอง <laughs>
ดีเจกิจ
เชิญเธอมา ไอเพลงมันจะเจ้าขนาดไหนวะเนี่ย เอฟ ซี ชลบุรีตลาดดีด้วย อ่าฟันโอพ่อโอ สระบุรี เออ เชื่อ ยาวไปยาวไป วันนี้ขอบคุณไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าภาพใจดีของเรานะครับเสี่ยนุเลยจากนครปฐมด้วย อาที่ให้ดีเจมาไลฟ์สดตรงนี้เลย น้องฟ้าด้วยนะครับก็ขุนซ่องไว้คนบ้านเดียวกับดีเจ ดีเจอยู่ทางไอ้นี่ฮะ คลองโป่งคลองโป่งวัดหลวงพ่อมนัส
ดีเจกิจ
ใครมาไม่ถูกเข้าทางวัดอ่างบุญได้เลย เออ ให้ลบเพื่อนจริงหรือเปล่า ใครวะเนี่ย ไม่รู้ผมปั่นใครผมขอโทษด้วย เอฟ ซี วังกะเพสวัสดีด้วยเนาะพี่ตั้ม สามเอ็ดเจอกันวังกะเพนี่เจ้าภาพมาอีกแล้ว <laughs> เจ้าภาพบอกกลัวดีเจไม่ว่างมัดจำไว้ก่อนเลย ช่อง เฮ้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  น้องส้มบอกว่าน่ารักเวอร์เลย วิตายเขิน เด็กแถวบ้านเซล ขนาดน่ารักขนาดนี้พี่ยังหาแฟนไม่ได้เลย
ดีเจ กฤษ
ชัยวัฒน์ออโต้ซาว สุดยอด งานพี่ต้อมมีโค้ชทั้งสองคนก็กำลังจะดี <laughs> เจ๊ตองบอก เต้นเอง โย่ สุดยอดเลย เทียบเทียบ อะไรเนี่ยพี่น้อยนะฮะบางบานรายงานทัวร์ วันนี้ไม่มีแจกหมวกนะครับไม่ต้องถามเรื่องหมวกนะครับผมไม่ได้แจกครับผมซื้อเข้ามา สาวๆนี่จะดูรอบรอบดึกฮะไอ้พวกแก่ๆที่ดูรอบเที่ยง เอฟ ซี ด้วยสามยอด เจ๊ตองบอกเดี๋ยวดีเจเต้นเองเดี๋ยวเต้นเอง เออ ยอดยอด เอ่อใครที่มัดจำผมแล้วนะครับผมจะถึงวันงานก็โทรหาผมก่อน พระประแดงสวัสดีเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันพระประแดงฮะประมาณ ก่อนปีใหม่ฮะ เดี๋ยวผมมาเป็นกระเป๋ารถสองแถววันหนึ่ง เด็กขึ้นฟรีฮะโรงเรียนขึ้นฟรี เออ เป็นวันเดียวเจ๊งเลย <laughs> ยาวไป ทักทายพี่เลด้วยเลนอกกรอบรับส้มเดินสายไฟเดินไฟ ล้างรถแอร์คาแคร์ ซ่อมตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพัดลมตู้ซักผ้า ตู้เย็นทีวี ลำโพง สีเครื่องเสียงรถยนต์ด้วยทำทุกอย่างเลย ยกเว้นให้ ไป อีกเพลงเดียวผมไปก่อนนะครับ Happy Birthday ด้วย ไม่รู้ใครติดต่องานผมยังไม่ได้ตอบแชทเลย งานด่วนหรือเปล่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบกลับนะฮะติดต่องาน เออ Happy Birthday เสี่ยนุชด้วย สุดยอด เสี่ยนุเสี่ยนุแชร์ให้ผม เสี่ยนุบอกเดี๋ยวจะพาไปดูน้องฝ้ายไม่เอาแล้วนะ เอฟ ซี ด้วยนะฮะอะไรเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องเกดชอบชุดนี้หรือเปล่า อันนี้ชุดด้านล่างที่น้องเกดเปิดฟังบ่อยๆนะครับ เชิญเชิญ ทักทายไปยังน้องอะไรน้องน้องเปียโนด้วย สาวโสดจังหวัดเลยนะฮะเชียงคานเลย ยาวบายบาย เอฟ ซี ด้วยนะครับสมาชิกใหม่เอ่ออาหลังหอยซิ่งนะผมรับ add แล้วนะอย่าลืมแชร์ให้น้องกิจด้วย ลูดมา ลงไปถึงนะครับคนที่ผมรับ add แล้วนะครับกรุณาแชร์ให้ดีเจด้วยแล้วกันนะครับ รับแล้วต้องแชร์นะเธอ เชิญเชิญเชิญ รับ add แล้วแชร์ให้ดีเจด้วยนะครับผม เด็กใหม่สุพรรณ เสร็จรูปไปก่อนนะฮะติดต่องานมา โอเคน้องกันก็มาด้วยวันเกิดมึงวันไหนเนี่ยน้องกัน เดี๋ยววันเกิดพี่พี่เอาหมดเลยนะใครที่ผมเปิดให้ฟรี birthday น้องเกดด้วยวันเกิดดีเจกิจเนี่ยพวกนี้มาให้หมดเลย ไม่ต้องมาหรอกมันไกล พูดเล่นพูดเล่น เน่น้องครีมก็มาแชร์ให้ดีเจด้วย น่ารักไปอีกลูก เย้ เอฟ ซี สระบุรีสวัสดีด้วย ไม่มีแฟนพูดดีเจหน่อยเออ เขาบอกคนที่ไม่มีเขาบอกคนที่ไม่มีแฟนเนี่ยจะมาเปิดเพลงทุกวันใช่ไหม เย้ อ่างทองก็มาสวัสดี เกตคนสวยก็มาลอยจังหู้ ไฟไฟไม่ค่อยดีนะไฟจะดับวะเนี่ย เธอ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 ก่อน พิจิตรมา อ้อมา แปดเลี้ยวมา วันนี้ขอบคุณไปยังเสี่ยนุครับวันนี้การ happy birthday กับน้องเกตนะฮะรูปหล่อ น้องเกตเป็น เอฟ ซี ผมเลยตัวจริงเสียงจริงเลยนะฮะ แบบว่าเปิดเพลงผมทุกวันเลย น้องอายุประมาณอนุบาลสามหรือเปล่าพี่นุอายุเท่าไหร่น้องกันด้วย เอฟ ซี ดีเจกิจชอบดีเจกิจดูทุกวันไม่เคยเบื่อ ลั่นทุ่งแล้วผมติดต่อกลับนะครับลั่นทุ่งเนาะ โอเค ชอบชอบ สองตัวก็ได้สี่ตัวก็เดะ ส่งท้ายส่งท้ายเสียนุหน่อย ยังไงก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยและเรียนเก่งๆนะ จบมาเป็นดีเจเหมือนพี่นะ อยากจะบอกว่าดีเจไม่เกเรนะครับ เหล้าไม่ดู เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบยืนดูโคอย่างเดียว ว้าย ทักทายทีมงานต้นวิกตอรี่ซาว จังหวัดตราดครับผม ไป เกตห้าขวบแล้วอ๋อน้องเกตห้าขวบใช่ไหมเนี่ยขอบคุณด้วย สมัยพี่ห้าขวบ ไม่ธรรมดาฮะร้องไห้กลับบ้าน พอขึ้นป หกได้ชิบหาย ไม่อยากกลับบ้านอยากอยู่โรงเรียน เลิกเรียนกลับบ้านนี่กลับช้าฮะซื้อแผ่นซีดีอยู่ สมัยพี่เด็กๆนี่แผ่นซีดีกำลังขาย โชว์ Happy Birthday เมีย อะไร เมียเสียขิงหน่อย Happy Birthday ก็ แชร์ให้ก่อนเดี๋ยว Happy Birthday ให้ตอนนี้ไม่ขึ้นผู้แชร์ ดีเจอะไรเนี่ย เฮายังหล่อเหมือนเดิม ไม่น่าหล่อเลยหาคนไม่ได้หาแควนไม่ได้ ดีเจหล่อแต่ไม่รวยฮะ เออไม่มีเงินเปย์ใครจะชอบ
Mambo Italiano, mambo, mambo.
อะไรนะโสดแถมจนเนาะพร้อมพาทุกคนไปลำบาก
Crazy, do the mambo like a crazy.
ส่วนใหญ่ที่ติดต่องานมาคือดีเจไม่ว่างครับ เออ วันนี้ส่งท้ายนะครับขอบคุณเสี่ยนุด้วยแล้วก็ขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ที่มาดูทุกคนเลย วันนี้ดีเจกิตขออนุญาตไปก่อนแล้วกันครับ วันนี้ขอให้น้องเกตสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่ไปแล้วแล้วเจอกับพี่ได้นะฮะก่อนสิ้นก่อนปีใหม่ Birthday เจ๊น้ำวัดวังด้วยนะฮะ birthday วันเดียวกันเหรอ One two three ถึงเฟซจะปิดการมองเห็นแต่ใจพี่เปิดอยู่ขอบคุณ ไอ้พวกนี้คิดยังไงวะ
ดีเจกฤษณ์
ไป เจอเจอเจอ จะมีเพลง birthday ด้วยนะครับผม หาแป๊บหนึ่ง เจอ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 เออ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  เจอแล้วเจอแล้ว เชียร์เชียร์เชียร์บอยบอย เจอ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 
ดีเจ กฤษ
ยาวพอย โอเคโอเคโอเค
ดีเจ กฤษ
เอาต่ออะไรไม่ไหวแล้วไปก่อนไปไว ว่าคนอะไรเปิดเพลงก็มัน อ่ะสุขสันต์วันเกิดน้องเก็ต Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เตรียมเป่าเออใครที่ดูอยู่อวยพรให้น้องเก็ตหน่อย ใครอยากมีส่วนร่วมเม้นเลยนะฮะ birthday ด้วยน้องเก็ตนะน้องเก็ต
Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday to you.
อายุเท่าไหร่เสียโนไม่เม้นเลยโถ
Happy birthday to you.
เอ้ย
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังอย่างใจว่า
ดีเจ กฤษ
ให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ทุกหา
แม่นบ่มีเจอโชคดีแล้วว่ามีโชคหาย
อันนี้สุขสันต์วันเกิดด็อกเก็ตรูปหล่อของพี่กิตด้วย
หาย หลายหลายให้เกินร้อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday
Birthday birthday ครับขอบคุณด้วยพี่ต้อมพี่ต้อม
Happy Birthday Happy Birthday
อ่าเสี่ยนุมีคนมีเสี่ยนุมีคน birthday ด้วยห้าขวบเนาะ
Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you
โย่
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาว
วันนี้ดีเจกฤษณ์ขอตัวไปก่อนนะฮะวันนี้มาถูกมาฉุกละหุกนิดนึง
ผู้สาว
เสี่ยนุบอกให้มา birthday ก็มา
สาวพากันอ่อนซอนสะอื้น
วันนี้ฉุกละหุกนิดนึงนะฮะ bye bye
ใครก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว
รายการผมปิดการมองเห็นด้วยก็เลย ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องไลฟ์สดผิดเวลา
ตั้งบาทที่แข็งจะให้จิตใจเข้ม
ช่วงนี้ก็คอเคลียร์คอเคลียร์ไปก่อนนะฮะเพราะว่า Facebook มันก็ปิดการมองเห็นด้วย
ที่การงาน
จะต้องเป็นเวลาเป็นเวลามันก็
ยาว
มันบางทีมันก็คนไม่ขึ้นหรอกเวลาเดิมคนก็ไม่ขึ้น
จังสันบอ ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาว
อะไรนอนน้อย happy birthday นะครับ ขอให้รวยๆ
ผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวที่บอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Birthday to you น้องสะเดว birthday อีสานขออวยพรวันเกิดและที่ไม่ใช่วันเกิด ขอให้มีความสุขทุกทุกท่านนะคะ